นี่ค่ะ อันนี้คือ
โต๊ะรูมเซอร์วิสค่ะ
โต๊ะรูมเซอร์วิสนะคะ ตัวนี้ไม่มีมอเตอร์ข้างล่างเหรอ
ไม่มีไม่ได้สั่ง
รุ่นนี้ไม่ใช่เป็นมอเตอร์ข้างล่างนะคะ เป็นขนาดโต๊ะนะคะ ตอนนี้มันโดนพับอยู่นะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นงานโรงแรมโดยตรงเลยนะคะ เขากำลังแกะมา อันนี้ของโรงแรมในพื้นที่เนาะ ก็เลยแกะออกมาให้ดูนะคะ เขากำลังแกะออกมาให้อยู่นะคะ
ไม่ไป
มันกำลังพับอยู่ อันนี้เขาเรียกโต๊ะรูมเซอร์วิสนะคะ อึบอึบอึบเอามาตั้งตั้งตั้งฉากให้ดูหน่อยสิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอเปิด โทรศัพท์ โทรศัพท์
อะไรอ่ะ
ดันดันมันขึ้นน่ะ โต๊ะรูมเซอร์วิสนะคะ โอเค น้องความสามารถยังดันไม่ขึ้นนะคะ จริงๆมันดันได้นะคะ หันมาข้างหลัง มีโทรศัพท์เข้าอ่ะ ไปรับโทรศัพท์ก่อนไป เห็นไหมคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้ เดี๋ยวส่งรูปไว้ให้นะคะ เป็นงานนำเข้านะคะ แป๊บหนึ่งนะ หนูดันขึ้นให้หน่อยสิ เขาไปรับโทรศัพท์กันอยู่ ดันให้มันขึ้นน่ะ ไหนๆจะรีวิวก็ต้องวิวให้จบ
ไปยังไงอ่ะ
ไปช่วยกันสองคนสิ กินแรงเพื่อน
มันต้องมี
มันต้องมีเทคนิค ดันไอเนี่ย มันเป็นน่าจะเป็นโทษนะล็อกหรือเปล่ามันล็อกอยู่ เออจัดการไม่ให้มันล็อกอัพอ่า ขึ้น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  อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้ก็ล็อกกันไว้นะคะ นึกออกเนาะ ขนาดเท่าไหร่ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่
หนึ่งเมตรค่ะ
เมตรนะคะ อันนี้เขียนไปไว้ตรงโต๊ะลูกค้าได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ